กราบสวัสดี เอฟ ซี หมดสุขุสุขคนนะเพราะว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ตามเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียมบ้านนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยทุกคน วันนี้เจียมจะได้ เมื่องานเนาะทุกคนอ่ะ หมูบาอ้วน ได้เฮ็ดบัตรเซิญให้เนาะบอกว่าเพิ่นสิเอาน้องไผ่มาเฮือนเนาะทุกคนเนาะน้องไผ่ของเพิ่น ก็อยู่ไกลทุกคนเนาะอยู่บ้านจอมแสนเนาะ ยางติดเปล่ามานี่เจ็ดชั่วโมงแล้วขึ้นรถ น้องบ้านน้องเลิศมา บ้านเฮานี่นะ สองชั่วโมงปลายแล้วทุกคนเนาะ งานนี่เพิ่นจะจัดขึ้นอยู่บ้านเบียงคำยาวทุกคนเนาะ ห่างจากบ้านของเจียมเมื่อนี่ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะทุกคนเนาะเจียมจะได้มาร่วมงานนะเพิ่นเนาะในการเมื่อก็จะเมื่อน้ำบาอ้วนนะทุกคนเนาะแต่บาอ้วนบ่เข้ากล่องน้ำเนาะ จะได้ เป็นจังใดเนาะก็เชิญติดตามรับชมกันได้เนาะในการเอาไพ่มาเฮือนนี่จะเป็น จะคือฮิตคองของลาวของไทยเฮาหรือบ่เนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะที่บ้านเจ้าบ่าวเลยเลยทุกคนเนาะ มารับชมน้ำกันเลยทุกคน นี่จะแม่นฮิตคองสาวไฟมาเฮือนเนาะทุกคน จะมีการต้อนรับ น้ำเหล้าน้ำเบียร์นะ ภายทาง เจ้าสาวนะทุกคน นี่นะ ภายทางเจ้าเจ้าบ่าวจะต้อนรับอย่างดีทุกคนนะ หลายร้านสมควรเนาะ ร้านที่หนึ่งร้านที่สองร้านที่สาม มาเจอร้านเบียร์อีกทุกคน มาหลายๆคนเนาะล่ำรถหนึ่ง ถงไง เปะถงเปะไทยมาส่งเจ้าสาวเนาะ
คันมือคันมือห้อยแล้วก็กุดกับเพื่อน
หลายร้านสมควรก่อนจะเข้ามาในเฮือนเนาะ ร้านเหล้าร้านเบียร์เนาะกินให้มันหมดทุกคน มาก็ไกลเนาะก่อนจะเข้าในเฮือนเจ้าบ่าว ร้านหลายๆร้านร้านเหล้าขาวร้านเบียร์ปนกันเลยทุกคน เมาเลยเนาะพายเจ้าสาวนี่น่ะ ก่อนจะเข้าประตูจากพันร้านเบียร์ แต่ละคนจะเข้าไปป้าเอาหล่อไห่ไม่อีก
จังใดเนาะเจ้าภาพของเฮา
จะเป็นเจ้าบ่าวนะทุกคน เจ้าสาว
เจ้าภาพของเฮา
เข้ามาในบ้านเนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีเหล่าไห้ ไปเรียกเขาเจ้ากินแล้วเนาะ จะมีหลายๆไห้ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็แม่น นี่กับแม่นเนาะ มีหาไห้ทุกคนเนาะ ตอนนี้เนาะพาเจ้าสาว ก็จะว้าวเนาะเข้ามาในบ้านไปที่เรียบร้อยแล้ว จะมีของประเพณีเนาะ เข้ามาแล้วเมาเลย พาเจ้า อันนี้จะเป็นบ่าวพาเจ้าสาว ไอ้นี่ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเข้ามาพิธีการสู่ขวัญเนาะ ไอ้หูไปเด้อเนาะ เจ้าสาวงามหลายเนาะเจ้าบ่าวก็รอทุกคน มีวิธีการบาสีเนาะ ญาติพี่น้องเนาะพาเจ้าสาวเจ้าบ่าวได้มากัน หลายๆคนอยู่เนาะ มีการสมัครสมาพ่อแม่เนาะทุกคนเนาะ การสมัครสมาพ่อแม่แล้วก็ไอ้ไอ้น้องเนาะทุกคนเนาะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สมัครสมา แต่ละคนเนาะเป็นอ้ายเป็นน้องต้องได้รับเอาทุกคนเนาะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมรสสมรักสมดังอุลาขอแม่เพื่อนฝูงตัวนาต่างก็มาให้อวยพรใส จงของหาใครยืนยาวมัน อย่าแปรผัน วันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหล ตัวนา ต่างก็มา ให้ไว้พรใสเอาเกี้ยวพี่น้องบาดนี้เกี้ยวเอาโซกเอาใส่เนาะ ฮักกันยืนนานเด้อจงของหาใครยืนยาวมันอย่าแปรผัน ตัววางจะเท้าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหล เอาผู้ว่าผู้สาวทั้งแก่ต้นเท้าออกมาเด้อ สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางน้ำสองสีนะพี่น้องเนาะน้องคงสะท้านหัวใจหากน้องได้ไปบ่อนอายอยู่เมื่อเมื่อน้องบ่เห็นจำเป็นต้องบอกให้รู้เพราะอายเคยอยู่มานานแสนนานถ้าหากว่าน้องได้เห็นคงบ่ไปเว้นเมื่อยามจากลาธรรมชาติแสนสวยสดใสวิไลแดนดินบ้านป่าเพิ่นพัฒนาให้แล้วควรจะ
ยิ่งต้องขอโทษ จากด้วยความจำเป็น ห่างกันแล้วนะ โอ้คนตาเจ้าอย่าอะไร ที่ขอห่างไกลเหตุการณ์ก็สายมันจน บังเก็บ เงินทองมาขอน้องแต่ง สินสอดก็แพง แก้มแดงอยู่เฝ้าเปลี่ยนใจ ปีนี้อ้ายขอ ให้ลองไปก่อนสามวัย สองปีคงได้ มันหมายตามที่เฮาสัญญา เลิน ลืน บันคืนไอ้แสนเป่าเปียว ฝืนมองคนเดียว บ่เห็นน้องมาใน งาน ไอ้คนบุญน้อยจิตใจเลื่อนลอยคอยหาน้องขาด ลืมลืมคำมัน ลืมกันแล้วบ่สาวบ้านดง เอาจะลืมเกี่ยวเลยเด้อเกี่ยวน้องน้องสาวไฟยิงเขา เอามาตั้งแต่กะยายิ้มเลยเด้อ
มาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเป็นดาว เสียละกัน แต่จะทำไงได้ ก็ลางไปแล้วแม่นว่าสิเป็นผัว